เคยพบปัญหานี้ไหมครับ อยากกินซูชิแต่ขี้เกียจออกจากบ้าน ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปเพราะว่าผมเจอ item นี้ครับซูชิแช่แข็งฮะคุณไม่ต้องนำไปอุ่นแค่วางทิ้งไว้เฉยๆสามารถกินได้เลยมันจริงหรือเปล่าวันนี้ผมจะลองมาชิมดูว่ารสชาติจะเป็นอย่างไรจะกินได้หรือไม่เดี๋ยวได้รู้กัน <laughs> สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้กลับมาพบกับช่วงอิหยังเดสก๊ะรีวิวอีกแล้วนะครับหลังจากหายไปนานนะพอดีคราวนี้ไปเห็นอะไรประหลาดๆสักอย่างอยู่ในห้าง เป็นสินค้าที่เกี่ยวกับญี่ปุ่นที่ตอนอยู่ญี่ปุ่นไม่เคยเห็นนะแต่ว่ารู้สึกว่าจะมีขายแถวยุโรปแถวอะไรเงี้ยน่าจะพอมีอยู่บ้าง แล้วก็สำหรับเมืองไทยเนี่ยน่าจะเป็นครั้งแรกที่ได้เห็นนะครับก็เคยโพสต์ลงไปในเพจละครั้งหนึ่งว่าเจอนะ แต่ว่าไม่ได้ซื้อมาเพราะว่ากลัวจะท้องเสียหรือว่ากลัวมันจะไม่อร่อยหรือเปล่าไหนๆก็ลูกเพจก็อ้อนว่าเฮ้ยไหนๆแล้วว่าก็ควรจะเอามาชิมให้ดูหรือเปล่านะไม่เห็นเราไม่ซื้อมาล่ะคราวนี้นะครับผมจะลองชิมให้ดูเลยก็แล้วกันว่ามันเป็นยังไงครับสำหรับสิ่งนี้ซื้อมาด้วยเงินตัวเองไม่มีสปอนเซอร์ใดๆทั้งสิ้นนะครับเราไม่ต้องไปนั่งในร้านอาหารญี่ปุ่น เราก็สามารถทานอาหารชนิดนี้ได้ เพราะว่ามันก็คือ ซูชิแช่แข็ง เขาไม่มีชื่อแบรนด์อะไรเลยนะฮะชื่อแบรนด์เขาคือซูชิแช่แข็งก็มีขายอยู่ในร้านในไทยก็แล้วกัน ผมไม่แน่ใจว่าในจังหวัดอื่นมีขายไหมเพราะว่าบริษัทที่จำหน่ายเป็นบริษัทจากตำบลแม่แฝกอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่นะครับน่าสนใจทีเดียวเท่าที่สังเกตคือมันมีทั้งหมด 8 ชิ้นนะฮะอย่างละ 2 ชิ้นมีแซลมอนที่ดูแล้วน่าจะเป็นแซลมอนที่มีความสุกนิดนึงนะแล้วก็มีกุ้งต้มปลาหมึกนะฮะแล้วก็อินาริซูชิมีอย่างละ 2 ข้อมูลทางโภชนาการบอกว่าพลังงานทั้งหมด 420 กิโลแคลอรี่ไม่ใช่น้อยๆเลยนะ พลังงานนี่ค่อนข้างสูงทีเดียวนะครับ แล้วก็วิธีกินทำยังไงต้องอุ่นไหมนะฮะเขาบอกว่าให้วางเอาไว้ที่อุณหภูมิ 20-30 องศาประมาณ 2 ชั่วโมงก่อนรับประทาน เท่านั้นเลย คือไม่ได้บอกให้เข้าไมโครเวฟแค่เอาวางไว้เฉยๆ เอาวางไว้ข้างนอกประมาณ 2 ชั่วโมงก่อนรับประทาน ตอนนี้เราจะยังกินไม่ได้เพราะว่ามันแข็งโป๊กอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวจะเอาวางไว้ข้างนอกประมาณ 2-3 ชั่วโมงอย่างที่เขาว่า แล้วก็ลองเอามากินดูว่าเฮ้ยไม่ต้องอุ่นเลยอ่ะกินได้จริงหรือเปล่า มันเป็นไปได้เหรอซูชิที่กินโดยไม่ต้องอุ่นโอเคเอาวางไว้ก่อนแล้วกันนะโอเคนะครับตอนนี้เอาไปตากอุ้ยน้ำหยดติ๋งๆเอาไปละลายน้ำแข็งไว้แล้วเป็นเวลาประมาณ 3 ชั่วโมงดังที่เขาว่านะครับตอนนี้จะมาลองชิมดูเขามีโชยุกับวาซาบิให้ด้วยเราจะลองชิมในเซตของเขาเลยนะครับกลิ่นเหมือนของแช่แข็ง <laughs> กลิ่นเหมือนหยิบปลาหมึกออกจากช่องแช่แข็งอะไรประมาณนี้อุ้ยข้าวดูน่ากลัวมากเลย นี่ก็คือซูชิแช่แข็งในตอนที่ละลายไว้แล้วนะฮะมันหน้าตาดูน่าสงสัยเล็กน้อย มีขิงดองด้วยอุ้ยมีโชยุให้ 2 อัน เฮ้ยวาซาบิเขาดูดีอยู่ สิ่งแรกที่ต้องปรับปรุงก็คือควรทำให้แกะง่ายกว่านี้หน่อยมีกรรไกรยังตัดไม่ขาดเลยอะโอเคนะฮะจะมาเริ่มชิมกันแล้ว อันไหนน่ากลัวน้อยที่สุดแซลมอนแล้วกันนะขออนุญาตใช้มือนะครับล้างมือมาแล้วดูข้าวดิมันยังดูเหมือนแข็งๆอยู่เลยอะเห็นไหมมันดูแบบขอชิมข้าวเปล่าๆนะ เหมือนกินโฟมอยู่เลยอะเฮ้ยแต่ข้าวเขามีรสชาตินะมันเค็มๆหรือมันเค็มมือผมวะโอเคจิ้มโชยุเยอะๆหน่อยยอมใจดาตากิมัส น้ำตาไหล แซลมอนโอเคกว่าที่คิดแต่ข้าวอะรสชาติมันคือโฟมชัดๆเลยอะข้าวไม่ work อย่างแรงเดี๋ยวขอลองจิ้มวาซาบิยอมใจนิดนึง วาซาบิคือแรงมากอ่ะไหนลองอินาริซูชิหน่อยนะฮะสิ่งนี้น่าจะปลอดภัยมันก็มีความโฟมอยู่อะเห็นปะ มีความเป็นโฟมๆอยู่ข้างล่างรสชาติน่าจะคือๆกันครับอ่ะไหนลองชิมดู ตัวเต้าหู้มันอร่อยมากเลยข้อเสียคือเหมือนเดิมเลยข้าวมีความเป็นเม็ดโฟมหรือว่าเรายังละลายน้ำแข็งไม่มากพอแต่ว่านี่ก็3ชั่วโมงกว่าตั้งแต่10โมงจนถึงเที่ยงกว่าๆแล้วนะหรือเราควรเอาไปเข้าไมโครเวฟพวกนี้อร่อยถือว่าเป็นซูชิเป็นอินาริที่อร่อยเลยแต่ว่าข้าวทำลายทุกสิ่งทุกอย่างหมึกก็คงคล้ายๆกันไม่มีอันไหนที่แบบข้าวดูคืนสภาพเลยนะฮะขอลองเอาไปเข้าไมโครเวฟเป็นเวลา30วิเผื่อว่าข้าวมันจะดีขึ้นเดี๋ยวกลัวหน้ามันสุกนะขอลอกหน้ามันออกนิดนึงแล้วเดี๋ยวเรามาประกอบร่างมันใหม่เดี๋ยวเอาไปเข้าไมโครเวฟก่อนนะครับโอเคให้เอาไปโอ้ยร้อนเลย <laughs> ตอนนี้ข้าวซูชิร้อนแล้วเฮ้ยมันมีความกลับคืนมีชีวิตนุ่มๆเดี๋ยวผมจะทำการนำมาประกอบกับหน้าเดิมไหนเดี๋ยวลองกลับมาประกอบร่างนะครับเฮ้ยข้าวมันดูนุ่มขึ้นมากเลย แทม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 นี่คือโอ้โหควันขึ้นโชว์เลยนะซูชิแช่แข็งอ่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงชิมเลยก็แล้วกันอ่ะกุ้งจิ้มวาซาบิสุด พอมันเปื่อยแล้วข้าวมันก็เปื่อยไปด้วยคุณ ยากละยากละทีนี้ เฮ้ย อร่อยเฉยเลย ข้าวมีความนุ่มแล้วก็มันมีความร้อนนิดนึงพอหน้ามันโดนความร้อนจากข้าวมาแล้วอ่ะกำลังดีเฮ้ยไม่น่าเชื่อและอินาริซูชิที่ผมกัดไปครึ่งคำนี้โอ้แต่ว่าคือข้าวมันจะเละๆหน่อยเพราะว่าน้ำมันก็ละลายออกมาด้วยนะครับ ไม่น่าเชื่ออร่อยวะขอปลาหมึกเป็นการพิสูจน์อีกอันหนึ่งนะฮะ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อปลาหมึกเหนียวนิดนึงสรุปว่าพอเอาไปเข้าไมโครเวฟมามันโอเคหมดเลยอ่ะคือจุดอ่อนของมันตอนแรกที่เอาละลายไว้คือข้าวมันเหมือนโฟมแต่ว่าพอเอาข้าวไปเข้าไมโครเวฟมามันอ่อนนุ่มแล้วข้าวเขามีรสชาติด้วยนะมีการปรุงรสด้วยน้ำส้มสายชูไม่ใช่แบบเหมือนข้าวในตลาดนัดที่ชืดๆจืดๆแข็งๆเฮ้ยผมว่ามันโอเคมันดีกว่าที่คิดนะฮะแต่ว่าคือถ้าเอามาละลายวางไว้3ชั่วโมงเฉยๆแบบที่เขาว่ากินไม่ได้คือข้าวมันเหมือนเม็ดโฟมพอเข้าไมโครเวฟมาถือว่ากินได้มากกว่าที่คิดนะครับนี่ก็คือบทสรุปของซูชิแช่แข็งว่าเฮ้ยมันกินได้นะคุณเฮ้ยมันเป็นซูชิที่รสชาติดีแล้วก็อย่าลืมว่ามันราคาแค่ชิ้นละ10กว่าบาทเพราะว่าหมดเนี่ยประมาณ99บาทนะครับมี8ชิ้นเนาะก็ชิ้นตกชิ้นละ10กว่าบาทแน่นอนว่าเราก็ต้องเอาเขาไปเปรียบเทียบกับซูชิ10บาทตามตลาดนัดเพื่อความยุติธรรมเป็นมวยรุ่นเดียวกันไม่ใช่แบบหลายคน เฮ้ยมันไม่เหมือนโอมากาเสะมันก็แง่อะไรอันนั้นอันเดียวกินไอ้นี่ได้40กล่องได้มั้งเราก็ต้องเทียบกับ rate เท่าๆกันก็คือซูชิตามตลาดนัดชิ้นละ10 บาทผมว่าเฮ้ยอันนี้รสชาติโอเคเลยแล้วก็ถ้าดูตามนี้ก็คือมีมาตรฐานอย.มีอะไรก็สำหรับใครที่คิดถึงญี่ปุ่นแล้วก็แบบบ้านไม่ได้มีร้านอาหารญี่ปุ่นอยู่ใกล้ๆจะซื้อนี่มาลองก็ไม่เลวนะครับตอนแรกนึกว่าจะกินไม่ได้ไปมาถือว่าอร่อยกว่าที่คิดนี่ก็คือบทสรุปของอิหยังเดสก๊ะรีวิวในวันนี้นะฮะซูชิแช่แข็งสำหรับรายการอิหยังเดสก๊ะรีวิวของเราในวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับอยากให้รีวิวอะไรแปลกๆก็สามารถคอมเมนต์กันเอาไว้ได้โอเคสำหรับวันนี้ขอตัวไปกินซูชิก่อนแล้วพบกันใหม่ตอนหน้าสำหรับวันนี้บาย